ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับคลิปการเล่นเกม Soccer Manager 2022 เช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็ยังเป็นการเล่นทีม Manchester United ของผมอยู่นะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์มาในคลิปล่าสุดนะว่า อยากให้ผมคุมทีมอะไรหลังจากที่เลิกคุมแมนยูแล้วก็เล่นใหม่นะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่คอมเมนต์มานะ ก็มีทั้ง หลักๆนะครับจะเป็นทีมจากอังกฤษเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตามด้วยที่อยากให้คุมทีมจากลาลิก้านะครับ เดี๋ยวยังไง ใครที่คอมเมนต์มาผมก็จะดูให้นะว่าทีมไหนเนี่ยมีการเชียร์มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดทีมไหนเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยมันมีแค่ทีมละ1ทีมเนี่ยไม่ได้มีทีมนี้2คนทีมนี้3คนนะอาจจะเล่นแบบว่า คนที่คอมเมนต์มาคนแรกในการที่ให้ผมเล่นทีมนั้นนะครับ อาจจะเล่นสักฤดูกาลหนึ่งนะจบไปก่อนนะรอภาคใหม่นะถ้าเกิดภาคใหม่ยังมาก็อาจจะเล่นทีมที่2ที่เพื่อนๆเชียร์นะก็คืออาจจะเล่นสลับกันไปตามที่เพื่อนๆเชียร์แต่ถ้าเกิดมีทีมไหนทีมหนึ่งเนี่ย ที่มามากกว่าทีมอื่นที่เพื่อนๆเชียร์ก็จะเล่นทีมนั้นเป็นหลักไปเลยนะงั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่คอมเมนต์มาในคลิปล่าสุดที่ผม ขอความคิดเห็นในการที่แบบว่า อยากให้ผมคุมทีมอันไหนเป็นทีมหลักนะสำหรับการเล่นทีมใหม่นะครับโอเค แล้วก่อนรับชมคลิปในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางหลักเหมือนเดิมครับทั้งเพจ Facebook เกมนะครับที่ก็สตรีมเกม Soccer Manager 2022 เป็นหลักนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับก็ช่วงนี้นะทีมผมอยู่ช่วงตลาดซื้อขายเปิดรอบ2พอดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับโอเค เดี๋ยวขอเซตค่านี้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นวันที่1มกราคมปี2026พอดีนะครับและตลาดซื้อขายเปิดแล้วแล้วก็นักเตะที่ผมขายไปล่าสุดนะครับ จะเป็นทางด้าน มาคัสเลดฟอร์ดนะครับแล้วก็ ลาปอสนะครับ2คนนี้นะฮะที่ไปล่าสุด ก็ทำให้การเงินเรากลับมาปกติแล้วครับทางด้านมาคัสเลดฟอร์ดนี่ผมหายกับไลซิตนะครับ ค่าตัว47ล้านนะขายไปได้57ล้านนะครับตอนนี้ ไปอยู่ทางด้าน RB ไลซิตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ขายตัวหลักไปเลยครับ เดี๋ยวหาตัวอื่นมาเล่นแทนนะแล้วก็อีกคนนึงครับเอเวลลาปอนะครับขายกับเลเวอร์คูเซ่นนะ2คนนี้ไปอยู่ลีกบุนเดสลีกาทั้งคู่นะครับ ก็ค่าตัว22ล้านนะขายได้31ล้านนะครับเอเวลลาปอสนะครับนี่นะฮะ2คนนี้นะหลักๆนะครับทำให้การเงินของผมนี่กลับมาบวกแล้วนะตอนนี้นะครับ นี่นะฮะสังเกตได้ว่า จะบวก74ล้านนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยในซีซั่นบวกอยู่114ล้านนะครับเพราะว่าเรามียอดการขายนักเตะมากกว่าซื้อนะเพราะเราขายนักเตะได้216ล้านนะเราซื้อนักเตะมา164ล้านนะครับก็ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองหานักเตะมาใหม่นะเพราะว่านักเตะที่ผมขายไป เป็นลาปอใช่ครับเป็นตำแหน่ง defense center ทีนี้ผมจะมาหามาเพิ่มนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้คือผมนอกจากหาเซนเตอร์เนี่ยผมไปเจอนิว โอบาบิยองนะก็คือสัญชาติเดียวกับโอบาบิยังเลยครับที่อยู่กับทางด้านบาร์เซโลนานะกาบองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่านักเตะที่ผมว่าน่าจะเป็นนิวโอบายองเนี่ยค่าพลังจะเท่าไหร่นะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าโอบาบิยองณปัจจุบันเนี่ยค่าพลังตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวหลักๆของผมนะก็สำรองนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสโตน นะครับที่เป็นเซนเตอร์สำรองนะแล้วก็ดาโลเล่นในแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งกองหลังแบ็กขวาก็จะเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับ นี่นะฮะสามคนนี้นะครับจอห์นสโตน ตัว support นะครับดาโลแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนะครับ ผมจะหาตำแหน่ง defender เพิ่มคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ กองกลางผมโอเคและส่วนตำแหน่งที่ผมขายเรดฟอร์ดไปนะ ผมก็จะเอาทางด้านอาเดยมี่เนี่ยลงไปยืนข้างหลังทางด้านโจนาธานเดวิดแทนนะครับ ก็จะเปลี่ยนคู่หูของโจนาธานเดวิดเนี่ย เป็นทางด้านอเดยมี่แทนนะ อันนี้ของโจนาธานเดวิดนะครับ ส่วนเบนจามินเซตโก้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ในทีมผมนะ ก็คอยสลับลง support ครับ ก็ลงไปทั้งหมด 6 นัดนะครับ ยิงไป 4 ประตูนะครับ สำรอง 12 นัดนะครับ ผลงานถือว่าใช้ได้นะปานกลางนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงตัวหลักนะครับ โอเค แต่บางครั้งถ้าขยับซานโชก็เล่นได้นะ แต่ว่าซานโชเขาจะเล่นตำแหน่ง AMC Support จะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเขาขยับเป็น AMC หลังทางด้านโจนาธานเดวิดเนี่ย ถ้าถอยเอเดยิมี่ลงมาเนี่ย มันจะเล่น ไม่ถนัดนะ คือมันเล่นได้ครับแต่เป็นสีส้มนะครับ โอเค ก็ขยับแบบนี้นะฮะ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเจมส์มาดิสันนะครับ สไตล์เดียวกันนะ ทางด้านเป็นsupport striker นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา Defense Center เพิ่มคนหนึ่งนะ เราจะดู ทางด้านนิวโอบยองด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผมจะขายเพิ่มอีกคนหนึ่งนะฮะจะเป็นเดวิดเดคอาร์นะครับ เป็นผู้รักษาประตูหล่นมามือ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ค่าตัวเหลืออยู่ที่ 4.75 ล้านนะครับ อายุ 35 ปีแล้วนะครับ สัญญาเหลือ 18 เดือนนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะ ผู้รักษาประตูนะครับ อันนี้ผมปั้นขึ้นมาเป็นมือ 2 แทนนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่นะทำให้ความสามารถไม่ค่อยกระเตื้องนะครับ ผิดกับนักเตะที่ผมเอามานะฮะ คนนี้เอามาก่อนนะครับ เอามาตั้งแต่ฤดูกาล 2022 หรือ 23 นะครับ แล้วก็ได้โอกาสลงเล่นเกมบ่อยนะ ทั้งหมด 27 เกมนะครับ นี่ฮะ เอามาตั้งแต่ ฤดูกาล 2023 นะครับ ได้มาฟรีนะฮะ แล้วก็ลงเล่นเกมทั้งหมด 27 เกมทำให้ค่าพลังเขาขึ้นสูงกว่าเพื่อนในร่วมรุ่นเดียวกันนะ ขึ้นไปที่ 77 แล้วนะครับ ก็ประเมินนะครับ พลังแฝงอยู่ที่ 79ถึง97 นะ แต่ตรงนี้ต้องบอกกันว่าอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะครับ เป็นค่าประเมินนะครับ อีกคนนึงนะฮะ จะเป็นทางด้านพอเวเดนนะครับ คนนี้ได้มานะครับ ก็ได้ลงบ้างไม่ลงบ้างครับ ลงไป 10 นัดนะฮะ คนนี้ได้มาตอนฤดูกาล 2024 นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อีกคนนึงนะครับ ก็ได้มาเหมือนกันนะแต่ว่าได้มาหลังสุด แต่ว่าไม่ค่อยจะลงสนามทำให้ค่าพลังไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะ คนนี้ 65 นะครับ ได้มาตอนน่าจะประมาณ 2024 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ มาตอน 2025 เพิ่งมานะคนนี้นะครับ คอนเนอร์ไอซี่นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองที่ตลาดซื้อขายนะ เดี๋ยวไปดูว่าที่ผมหานักเตะมีคนไหนบ้างนะครับ ที่ผมจะหาจริงๆฤดูกาลนี้นะก็เป็นเซนเตอร์นะครับ ซึ่งเซนเตอร์ที่ผมจะหาเนี่ยก็คือเป็นตัว free agent นะครับ หา free agent ก่อนเนาะแล้วดูว่า free agent ทั้งหมดในช่วงตลาดเปิดมกราเนี่ยรอบ2เนี่ยจะมีใครที่ค่าตัวแล้วก็ค่าพลังเป็นไงบ้างนะอันนี้ผมจะซอสจากค่าพลังเป็นหลักก่อนนะครับ เอาค่าพลังเป็นหลักก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการซอสนะครับ เอาค่าพลังเป็นหลักนะ ก็จะมีทางด้านอิลิกไดเออร์นะครับ แด็กบ้านะ แล้วก็เคอร์ชี่นะครับ ที่เป็นนักเตะที่มีอายุแล้วก็ตัวฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิด นักเตะที่ฟรีแล้วก็อายุน้อย แล้วก็ค่าตัวสูงๆนะครับ อันนี้เราจะ scout จากค่าตัวสูงๆเป็นหลักเลยนะครับ นี่ 35 ล้านนะฮะจุด5อีกคนนึงครับที่ผมบอกว่าอาจจะเป็น นิว โอบาปยองก็คือคนนี้นะครับอเล็กซานเดอร์มายี่นะครับ เป็นนักเตะ สัญชาติกาบองเหมือนกันนะครับ เล่นตำแหน่งกองหน้านะฮะแล้วก็เล่นในทาง attack midfield ซ้ายขวากองหน้าเล่นได้หมดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางนะครับคนนี้ แล้วก็ scout มาแล้วนะครับ ค่าพลังประมาณนี้ถือว่าจุดเด่นของเขาจะเป็นเรื่องของความเร็วนะ 83 แล้วก็ความเป็นผู้นำนะครับ ส่วนพลังแฝงนะก็อยู่ที่ประมาณ 87-99 นะครับ แล้วก็มีเคมีที่เหมาะสมปานกลางกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับการต่อสัญญาคนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 77,000 ต่อสัปดาห์นะฮะสถานะเป็น backup player ค่าตัวในการเซ็นสัญญาฟรีเนี่ย 10 ล้าน ให้เอเย่นต์เนี่ย6ล้านก็คือเสียทั้งหมด 16 ล้านนะครับ ส่วนกองหลังอีกคนนึงที่ผมเล็งไว้จะเอามาแทนทางด้านที่ขายไปเป็น support นะครับก็จะเป็นคนนี้นะครับ ที่ค่าพลังเยอะสุดแล้วในตำแหน่งกองหลังที่มีเรตติ้งแล้วก็อายุน้อยนะแล้วก็ค่าตัวสูงพอสมควรนะก็คนนี้อยู่ที่ประมาณ 57 นะครับ ค่าพลังค่าตัว 22.5 ล้านนะครับ อีวานกาเซียนะครับ คนนี้ ถ้าถามว่าอาจจะเป็น new ของสเปนได้ไหมอาจจะยังไม่ถึงนะเพราะว่าค่าตัวกับค่าพลังอาจยังไม่ได้มากพอ แต่ถ้าเกิดเป็น new เนี่ยอาจจะเป็น new ปีเก้ หรือว่า new คาร์ลอสปูโยก็ได้นะในกรณีที่เป็นสัญชาติเดียวกันนะก็ประมาณนี้อาจจะเป็น คนละชื่อ แต่ว่าค่าพลังแฝงกับค่าพลังติดตัวเนี่ยอาจจะเยอะกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน แล้วก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็พลังแฝงจะอยู่ที่ประมาณ 82-99 แต่นี่เป็นค่าพลังแฝงที่เขาประเมินมานะ อาจจะไปไม่ถึง 82 ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับนักเตะการลงสนามบ่อยๆ ผลงานของนักเตะเองนะครับ ก็มีเคมีที่เหมาะสมกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เห็นมาเด่นๆนะ ค่าตัวจะเท่ากับทางด้าน นิวโอเบยองก็จะเป็นคนนี้นะครับ นี่ฮะมาเซอุสนะครับ นี่ฮะน่าจะเป็น ถ้าเป็นนิวคนนั้นนิวโอเบยองใช่ไหมคนนี้อาจจะเป็นนิวเลวานดอฟสกี้ก็ได้นะครับ เป็นตำแหน่งกองหน้า แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาเล่นตำแหน่งFR คือกองหน้าด้านข้างนะครับ แต่ว่าสไตล์การเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ อาจจะไม่ใช่พวก target man เหมือนเลวานดอฟสกี้นะครับ แต่ว่าค่าพลังนะครับ อาจจะใกล้เคียงของเลวานดอฟสกี้ก็ได้ ถ้าเกิดเราเอาไปปั้นต่อนะ คนนี้อาจจะคล้ายๆนะครับ ค่าพลังเบื้องต้นก็ประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าความเร็วเป็นรองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้าน นี่นะครับ นิวโอบยองนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนิวโอบยองให้นะ อันนี้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับขออภัยครับเป็นกองหน้า FC แต่ว่าเล่นในทั้ง ปีกซ้ายขวาก็เล่นได้ แล้วก็กองหน้าเล่นได้ทั้งหมดนะครับ เล่นได้2เท้าด้วยนะ แล้วก็สไตล์เป็นตัวจบสกอร์เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนิวโอบยอง พาไปดูโอบยองกันนะครับ ผม scout ไว้แล้วนะ นี่นะครับ ก็เผอิญมา เล่นๆอยู่แล้วถึงตลาดซื้อขายพอดีนะ ตอนขายนักเตะพอมาหานักเตะฟรีมาเจอคนนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยลองทำคลิปแนะนำเพื่อนๆดูดีกว่านะ ผมมาเจอนักเตะใหม่มาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะฮะ สำหรับโอบยองนี่ครับตำแหน่ง คล้ายๆกันเลยนะครับนี่ครับ เป็นกองหน้า FC นะเล่นในแท้งAM นะฮะ AMR AML นะแล้วก็กองหน้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยลองดูประมาณนี้เลยนะครับค่าตัว2ล้านเองนะตอนนี้เหลือที่อยู่นะครับก็อายุ36ปีแล้วนะครับค่าตัว2ล้านแล้วก็เล่น2เท้าเหมือนกันด้วยนะ นี่นะครับโอกาสที่จะเป็นนิวโอบยองถือว่าสูงนะเพราะว่าตำแหน่งการเล่นนะครับ แล้วก็เท้าที่ถนัด2เท้าเหมือนกันด้วยนะครับ นี่น่าสนใจนะฮะ ก็เลยมาให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับโอบยองนี่เขาเป็นนักเตะที่เลยช่วงพีคเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อมาแมนยูเนี่ยก็มีเคมีที่เหมาะสมปานกลางเหมือนกับทางด้านนิวโอบยองเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อนักเตะ2คนนี้ก่อนนะครับนี่นะฮะอเล็กซานเดอร์มายี่นะครับ เป็นตัวจบสกอร์เหมือนกันนะครับ FC แล้วก็เล่นสามารถเล่น Attack Midfield นะครับซ้ายขวาได้หมดเนาะหรือว่าเล่นตำแหน่งปีกนะครับแล้วก็กองหน้าซ้ายขวาตรงกลางเล่นได้หมดเลย2เท้าเหมือนกันเราต่อสัญญากันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าพอซื้อมาแล้ว วาลงสนามเนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ขอมา 77,000 นะครับจัดไปครับ เป็น backup player นะครับ เรียบร้อยครับ นิวโอบยองนะฮะอีกคนนึงนะฮะอาจจะเป็นนิวปีเก้หรือว่านิวคาร์ลอสปูโยก็ได้นะแต่ว่าค่าพลังเขาไม่ได้ขึ้นสูงสุด ในตลาดซื้อขายรอบ2ที่ผม search นะก็คือจะเป็นทางด้านนิวโอบยองนะครับที่ค่าพลังสูงสุดในตำแหน่งที่เป็นนักเตะ free agent แล้วก็อายุน้อยๆเรตติ้งสูงๆนะครับเพราะว่าค่าตัวเขาจะน้อยกว่าทางด้านโอบยองนะ อันนี้อาจจะเป็นทางด้านนิวปีเก้หรือนิวคาร์ลอสปูโยก็ได้นะครับ เป็นตำแหน่ง Defense Center นะครับแล้วก็เป็นสไตล์ ball playing defender นะเล่น2เท้าด้วยนะครับค่าตัว22ล้านนะอายุ17ปีเท่านั้นเองนะครับ พลังแฝงอยู่ที่ 82 99 นะแล้วก็มีเคมีเหมาะสมปานกลางกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งคนนี้ผมจะซื้อมาเป็นตำแหน่ง Defense Center ตัวสำรองคอย support ตัวหลักนะครับ นี่ต่อสัญญากันเลย ก็ต้องการอยู่ที่ 47,000 ต่อสัปดาห์นะฮะ Backup Player นะครับค่าตัวในการเซ็นฟรี6ล้าน7นะฮะแล้วก็เสียให้กับ agent fee อีก4ล้าน5นะครับ จัดไปเลยครับ ให้ไป 50,000 ไปเลยแล้วกัน โอเค นี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูซิว่า นิวโอเปยองกับอาจจะเป็นนิวคาร์ลอสปูโยหรือ เจราร์ดปีเก้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ถึงเข้ามาทีมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ช่วงตลาดเปิด มกรานะครับก็คือ1มกราถึง31มกราเนี่ยจะเป็นช่วงตลาดเปิดรอบ2นะครับ นี่ก็นักเตะบ่นนะครับไม่ค่อยจะลงสนามนะคนนี้ <laughs> เพิ่งเอามานะอ่ะให้เขาถูกใจหน่อยนะครับ เด็กอานี่ก็ไม่พอใจนะที่ประกาศขายนะก็ขอ บ่นนิดนึงครับแต่ผมจะขายเรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูซิว่าจะมีคนมาซื้อเดวิดเดเคอาหรือเปล่านะครับ นี่นักเตะใหม่เรามาแล้วนะครับ นี่ฮะอเล็กซานเดอร์มายี่นะครับ นิวโอบิยองนะเพราะว่าตำแหน่งการเล่น สไตล์การเล่นนะครับเหมือนกับทางด้านโอบิยองเป๊ะๆเลยนะครับคนนี้ ขึ้นชุดใหญ่ไปเลยครับ อีกคนนึงนะฮะอาจจะเป็นนิวคาร์ลอสปิเก้หรือว่าคาร์ลอสปูโยนะครับ คาร์ลอาจจะเป็นนิวปิเก้หรือนิวปูโยก็ได้นะคนนี้ โอเคขึ้นชุดใหญ่เหมือนกันครับ มาปั้นนะซื้อมาปั้นนะครับ ตารางคะแนนเดี๋ยวต่อไปจะเจอกับไบรตันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรการเล่นเกมก็สามารถคอมเมนต์มาทุกคลิปที่ผมทำได้หรือว่าคลิปนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูคะแนนตารางปัจจุบันก่อนนะครับก็ตอนนี้นะผ่านไป22นัดแล้วนะครับชนะ21แพ้1นะครับ67ประตูเสีย14ประตูนะครับ ประตูได้เสีย53นะคะแนนอยู่ที่63ถือว่าเป็นคะแนนที่ห่างกับอันดับ2เยอะมากๆนะครับห่างเกือบโอ้ย ต้อง 13-14 คะแนนเลยนะครับ ส่วนดาวซันโวนะครับ ก็ เป็นมาคาเลสฟอร์ดนะครับก่อนที่จะย้ายไปก็23ประตูนะครับ พอมาคาเลสฟอร์ดได้ย้ายไปทั้งอันดับ10เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูตรงแท็กติกสักนิดนึงนะครับ นี่นะพอผมซื้อมาแล้วผมก็จะมากดให้นักเตะเนี่ยมีเคมีที่เหมาะสมเลยนะไม่ต้องรอลงเล่นนะครับนี่กดไปเลย ก็เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูฟอร์มการเล่นนะว่าพอผมเอาลงแล้วจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะฮะนิวโอเบยองนะครับคนนี้อาจจะเป็นนิวปีเก้หรือนิวคอร์ลอสปูโยก็ได้นะครับ นี่ซื้อมาก็จัดเลยฮะไม่ต้องไปเสียเวลาลองเล่นเกมหรือว่าซ้อมให้มันดีนะครับ ใครมีพยาบาลอยู่ก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือทีมของผมนะฮะปัจจุบันใช้ผู้เล่นหลักแบบนี้นะครับ ไม่มีเรดฟอร์ดแล้วนะฮะตอนนี้ใช้เป็นอเดเยมี่อยู่ด้านหลังทางด้านโจนาธานเดวิดนะครับ สไตล์การเล่นแบบนี้นะถ้าใครสนใจสามารถเอาไปลองได้นะฮะแล้วก็แผนการเล่นใช้แบบนี้อยู่นะครับ โอเค และนี่ก็คือคลิปการเล่นเกม Soccer Manager 2022 นะครับเกี่ยวกับการซื้อนักเตะนิวอุปยองเข้ามาในทีมนะแล้วก็ขายนักเตะแล้วก็หานักเตะใหม่เข้ามาเสริมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ